เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ รถปี เก้าห้า กับราคาย่อมเยาเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลกันได้สบาย สีสันก็ยังสวยครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย แม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว เครื่องเกียร์ดี เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นช่วงล่างได้ เล่มเอกสารครบเลย ภาษีไม่ขาด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวยๆถูกๆ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งที พิกัดดูรถอยู่ปากช่องนครราชสีมา เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิมๆ สะอาด ไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ไม่มีชนหนัก เบาะไม่ขาดนะครับ เกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท กันแดดกันฝน เดินทางไกลได้สบาย ไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบายครับ ไม่ต้องหอบหิ้วพะรุงพะรัง ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้าเรียบๆ ไม่มีชนหนัก สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ